อ่ะ รีวิวต่อ อืม หลังจากที่เราแกะได้นะจ๊ะ นี่ อืม ดูสิ อ่า อันนี้ข้างหลัง ข้างหลัง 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 ข้างหน้า มีลายด้วย ใส่โชว์ ใส่โชว์เลยดีกว่า เห็นมองไม่เห็น โอเคไม่เอา อ่ะ อืม นี่แกะ ใส่โชว์ ใส่โชว์ ใส่ไม่ได้ อ่า โอเค นี่คุมหมดเลยนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยไม่เห็นอะ โอเค ใส่แล้วสวยด้วย